จะไปไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เอาไม่รู้แล้วบอยขับรถมาได้ไงเนี่ย
ก็อยากให้ปะปีพาไปเที่ยวเฉยๆแต่ไม่รู้ว่าจะไปไหนอ่ะ
นึกไม่ออกเหมือนกันเลยอะเอาไงดีนะ เดี๋ยวค่อยขับไปก่อนแล้วกัน
เลือกดีๆนะ ได้เลือกดีๆดูชุดหมามีด้วย
อะไรดีนะ
โจทย์ยากไปนะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆดีกว่า ชุดอย่างเงี้ยมันต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ
ให้เกียรติชุดนี้ด้วย
โอเคเดี๋ยวลองดู
ถึงแล้วนะคะ ที่นี่คือ Rakdok Lalagoon นะคะ ไปดูข้างในกันค่ะว่าจะสวยแค่ไหนเห็นคนลงรีวิวเยอะ ไปค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ Rakdok Lalagoon นะคะ Rakdok Lalagoon เนี่ยก็จะเป็นที่ที่ถ่ายรูปที่ส่วนใหญ่อะค่ะเพราะว่าที่เขาถ่ายพรีเวดดิ้งก็มาใช้บริการบ่อยเหมือนกันนะคะ ตรงข้างหลังนี้นะคะก็จะเป็นซุ้มขายอาหารนะคะก็ถ้าใครจะทานอาหารก็นั่งตามซุ้มนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ส่วนบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวดูโซนที่เป็นแม่น้ำกันก่อนนะคะไปดูโซนนู้นเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีแบบ ให้ถ่ายรูปนะคะ ก็มาดูมุมถ่ายรูปที่ Rakdok กันนะคะว่าจะมีมุมเด็ดกี่มุมแล้วก็มีมุมฮิตกี่มุมกันนะคะเดี๋ยวเราไปมุมแรกกันเลยนะ มุมนี้เราก็จะแอคท่ายังไงก็ได้นะคะ มุมเมเปิลนะคะ ถ่ายรูปได้เลยค่ะ ซุ้มนะคะที่เป็นซุ้มยอดฮิตมากเลยค่ะดอกไม้อะไรมากแบบที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายกันนะคะ
สีดอกไม้